ตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางการจับตามองของบรรดาชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับนะคะ เกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ของคู่นี้ค่ะสำหรับคู่ของยูกิกับพีพีที่ต้องบอกเลยว่ามีคอมเมนต์จากแฟนๆเนี่ยเป็นจำนวนมากที่คาดเดาไปถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในเวลานี้ ว่าสรุปนะคะตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานะไหนกันแน่ เพราะทางด้านของน้องยูกิเอง ถ้าใครได้ติดตามค่ะ ก็คือจะขึ้นสถานะโสดแบบชัดเจน แถมก็ออกมาอัปเดตโซเชียลโดยการแชร์โพสต์ต่างๆ ที่ออกแนวเศร้าๆ อย่างก่อนหน้านี้เองนะคะยูกิก็ออกมาแชร์สตอรี่ที่เป็นคำพูดค่ะที่บอกว่าทำไมเราถึงใช้ชีวิตให้ตัวเองเหนื่อยขนาดนี้กันนะ หรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เพราะงานหนัก หรือภาระที่เยอะเกินไป แต่มันเป็นเพราะเราเอาตัวเองไปแบกรับทุกอย่าง คาดหวังในสิ่งที่เกินกำลัง พยายามทำให้ทุกคนพอใจจนลืมถามตัวเองว่าเราโอเคไหม เราวิ่งไปข้างหน้าทั้งที่หัวใจอยากหยุดพัก เราฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในเหนื่อยล้า เราให้เวลากับทุกอย่างยกเว้นตัวเอง บางทีเราอาจไม่ได้เหนื่อยเพราะชีวิตมันยาก แต่เหนื่อยเพราะเราไม่เคยให้ตัวเองได้หยุดพักเลยสักครั้ง ซึ่งก็มีข้อความเพิ่มเติมนะคะบอกว่าปัญหามันเกิดจากตัวเองเนี่ยแหละที่คิดทุกอย่างแล้วก็แบกทุกอย่างเอาไว้กับตัวเองทุกเรื่อง หรือควรหายไปดีท่ามกลางเหล่าแม่ๆแฟนคลับที่ก็ส่งกำลังใจให้กับยูกิกันอย่างมากมายนะคะ และเจ้าตัวก็ออกมาไลฟ์พูดถึงชีวิตในตอนนี้ เจ้าตัวก็บอกเลยค่ะว่าการได้อยู่กับตัวเอง กลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้นก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน
น้องดูสดใสขึ้นในใช้ชีวิตตัวเองใช่ค่ะ ได้โฟกัสตัวเองมากขึ้นได้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนมากขึ้นแล้วก็ได้โฟกัส ก็มีเพื่อนๆด้วยก็ค่อนข้างดีค่ะดีเลยสดใสแล้วก็มีความสุข
และนอกเหนือไปจากนั้นค่ะหลังจากที่ยูกิออกมาโพสต์คลิปของตัวเองในช่อง TikTok ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตเข้ามาถามว่าเลิกกันแล้วหรอคะ เรียกว่าก็เป็นการออกมาถามไถ่นะคะ เกี่ยวกับสถานะของยูกิกับพีพีนั่นเอง โดยงานนี้ก็มีชาวเน็ตอีกรายค่ะ ที่คอมเมนต์ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จนยูกินะคะพอได้เห็นแล้วก็เข้ามาตอบกลับทันทีเลยค่ะ บอกว่าโหพี่รู้ได้ยังไงคะว่าหนูเจออะไรบ้าง อย่าตัดสินเพียงเพราะเห็นว่าอีกคนเด็กกว่าสิคะ มันไม่มีใครมาเล่าทุกอย่างให้คนอื่นฟังหรอกนะคะ แล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของหนูด้วยค่ะ งานนี้ทางฝั่งของแฟนๆค่ะ ก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นที่บอกว่าอะไรที่ควรมองผ่านให้มองข้ามมันไปนะลูก พี่เป็นกำลังใจให้นะยายน้อง หรืออย่างบางคนนะคะก็ออกแนวติชาวเน็ตว่าทำไมต้องอยากรู้เรื่องอะไรแบบนี้ ขณะที่บางคนค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงประเด็นการเป็นคนสาธารณะนะคะ อย่างเช่นที่บอกว่าคนสาธารณะทุกคนเขาก็ให้คนทั่วไปรู้เท่าที่อยากให้รู้ค่ะ ถ้าอยากรู้มากไปกว่านี้ก็ไปสืบไปพยายามหาคำตอบเองเถอะ คิดว่ารู้แล้วตัวเองดีขึ้นสูงส่งขึ้นก็ไปทำค่ะ หรือว่าบางคนนะคะก็มองว่าเขาคนของสาธารณะก็จริง เขาไม่จำเป็นต้องมาอธิบายให้คนอื่นฟัง มันเป็นเรื่องของคนสองคน เขาคุยกันเองอย่าอยากรู้เรื่องของเขาทุกเรื่องเลย มันชีวิตของเขาค่ะ และทางด้านของแฟนๆนะคะก็คือเข้ามาส่งกำลังใจให้ยูกิเหมือนทุกครั้งเลยค่ะบอกกับยูกิเลยนะคะว่าไม่ว่าจะลงเอยแบบไหนเนี่ยแม่ๆก็รักแล้วก็เป็นห่วงและจะคอย support เสมอค่ะเรียกว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่กำลังเป็นที่พูดถึงค่ะในโลกโซเชียลส่วนสำหรับสถานะความสัมพันธ์นะคะของยูกิกับพีพีในตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเราก็ต้องมารอฟังนะคะจากปากของทั้งคู่กันเองอีกทีแล้วล่ะค่ะ